จินนี่ยศสุดา สาวบัญชีจุฬาลูกสาวแม่หน่อยสุดารัตน์ ประวัติจินนี่ยศสุดา สาวบัญชีจุฬาลูกสาวแม่หน่อยสุดารัตน์ลูกสาวสวยต้องบอกต่อ เป็นลูกสาวสวยที่ได้ทั้งความงามและความสามารถจากคุณแม่มาอย่างเต็มๆเลยทีเดียวสำหรับจินนี่ยศสุดา ลูกสาวคนเก่งมากความสามารถของคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่ไม่ใช่แค่สวยเพียงอย่างเดียว แต่เธอยังเรียกว่าเรียนดีกิจกรรมเด่นมากๆ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติจินนี่ยศสุดา ลูกสาวคนเก่งแม่หน่อยสุดารัตน์สาวสวยบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคนนี้ให้มากขึ้นกันสักหน่อย จินนี่มีชื่อจริงว่ายศสุดาลีลาปัญญาเลิศ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร คุณแม่คือคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ มีพี่ชายสองคนคือบอสภูมิพัฒน์และเบสพีรพัฒน์ จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสาธิต แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หลักสูตรอินเตอร์ จบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไอ จี จินนี่ จินนี่ยศสุดาเรียกว่าไม่ใช่แค่สวยเพียงอย่างเดียว แต่เธอยังเป็นคนที่มีความสามารถมากๆอีกด้วย โดยเธอจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสาธิต แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยเรียนหลักสูตร ไอ พี หรือ International Program หลักสูตรอินเตอร์ และนอกจากนั้นเธอก็เดินตามรอยเท้าคุณแม่หน่อย โดยการเข้าศึกษาระดับมหาวิทยาลัยที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นคณะเดียวกันกับที่คุณแม่ของเธอได้เรียนจบมานั่นเอง และนอกจากเรื่องการเรียนที่เรียกว่าอยู่ในระดับดีงามแล้ว เธอยังเป็นคนที่ทำกิจกรรมต่างๆอีกด้วย โดยเธอได้รับตำแหน่งพรอมควีนในงานโรงเรียนของโรงเรียนสาธิต แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาแล้ว นอกจากนั้นเธอยังเคยเข้าร่วมการแข่งขัน L'Oreal Brandstorm สองพันสิบเก้า โดยหนึ่งในทีมที่เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยไปแข่ง โดยการนำเสนอผลงานในสไตล์ Pitching หรือการขายไอเดียแบบธุรกิจสตาร์ทอัพ ซึ่งทีมของเธอก็สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาอีกด้วย